เคยไหมครับ ที่นั่งจ้องหน้าจอเขียนส่วนอภิปรายผล แล้วคิดว่า เดี๋ยวนะ นี่มันสรุปผลซ้ำอีกรอบหรือเปล่าเนี่ย เชื่อผมเถอะ เชื่อผมเถอะครับ คุณไม่ได้เป็นคนเดียว นักศึกษาปริญญาโทหลายคนสับสนสองส่วนนี้ แล้วก็ได้รับคอมเมนต์คลาสสิกจากอาจารย์ที่ปรึกษาว่า กรุณาแก้ไข มาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ชัดเจนใน 2 นาทีกันครับ อย่างแรกเลย อะไรคือความแตกต่างที่แท้จริง ส่วนอภิปรายผลคือที่ที่ผมจะลงมือวิเคราะห์ว่าผลลัพธ์ของผมอย่างไร ผมจะเชื่อมโยงจุดต่างๆระหว่างผลการวิจัยกับคำถามวิจัย เปรียบเทียบกับงานวิจัยก่อนหน้า และโดยพื้นฐานแล้วก็คือการตอบคำถามสำคัญที่ว่า แล้วไงต่อ Zone ไฮ ตัวอย่างเช่น ผลการวิจัยของผมสอดคล้องกับการศึกษาของสมีในปีอมทีน24ซึ่งอาจเป็นเพราะเราใช้วิธีการที่คล้ายกัน Break time 0.5 ส่วนสรุปผลละ นั่นคือการปิดท้ายอย่างสมบูรณ์แบบของผมครับ ตรงนี้ผมจะสรุปผลลัพธ์หลักด้านสั้นๆและกระชับ ไม่ต้องลงลึก ไม่ต้องวิเคราะห์เพิ่มเติม แค่ การวิจัยนี้พบว่า X มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อ Y เคียงฮานะแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วจะเขียนส่วนอภิปรายผลที่แตกต่างจากส่วนสรุปผลได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ได้ผลสำหรับผม อย่างแรก ผมจะเชื่อมโยงกลับไปที่ช่องว่างงานวิจัยและการทบทวนวรรณกรรมเสมอ ผลของผมเติมเต็มช่องว่าง หรือท้าทายสิ่งที่คนอื่นหรือไม่ อย่างที่สอง ผมจะอธิบายทำไม ปัจจัยอะไรบ้าง ที่อาจส่งผลต่อผลลัพธ์ของผม และอย่างที่สาม ผมจะซื่อสัตย์เกี่ยวกับข้อจำกัด เช่น ขนาดตัวอย่างที่เล็ก หรือข้อมูลที่ขาดหายไป นั่นแสดงให้เห็นว่าผมได้คิดวิเคราะห์เกี่ยวกับงานของผมอย่างจริงจัง เมื่อถึงเวลาเขียนส่วนสรุปผล ผมจะรวบรวมผลการวิจัยที่สำคัญทั้งหมดไว้ในย่อหน้าเดียว อย่างเป็นระเบียบ ไม่มีการตีความที่ซับซ้อน แค่ตอบคำถามว่าผมค้นพบอะไรจริงๆ Break time 0.5 สรุปนะครับ ส่วนอภิปรายผลหมายถึงการวิเคราะห์ ตีความ และเปรียบเทียบ ส่วนสรุปผลหมายถึงการสรุปและตอบคำถามหลักของคุณ ทำให้ทั้งสองส่วนชัดเจนและแยกจากกัน แล้วอาจารย์ที่ปรึกษาของคุณ เชื่อผมเถอะ จะขอบคุณคุณ ยังไม่มั่นใจว่าทำได้ดีแล้วใช่ไหม ส่งข้อความมาหาผมได้เลยครับ ผมจะช่วยคุณขัดเกลาส่วนอภิปรายผลและสรุปผลของคุณให้โดดเด่น และได้รับการอนุมัติตั้งแต่ครั้งแรกครับ